ตายก็คือออกกำลังกายอยู่กับหมูปิ่นเล่นกับหมาแค่นี้เหรอคะ
ใช่
ครับช่วงนี้ครับก็จะก็จริงๆเออก็มีอยู่เท่านี้นะไม่ค่อยจะไปทำอะไรมากเป็นพิเศษนะ
<laughs> จริง เออ เลี้ยงแต่หลานไม่อยากเลี้ยงลูกตัวเองบ้างเหรอพี่ป้อง
นี่
อุ้ยคำถามคำถาม
นี่
keyword มากเลยอ่ะ
เขาเออ ก็
ฟังไม่ไหว
เออไม่นั่นเลยนะไม่เขาเรียกไม่เกินกันเลยนะ
เออไม่เกินไม่เกิน
ก็ ก็มีอารมณ์มีบ้างนะครับมีบ้างนะฮะแต่เห็นคนอื่นเขามีก็อยากมีบ้างเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างเล่นหลานอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่าบางทีเล่นหลานเนี่ย
อืม อืม
เบื่อหรือเวลาเขางอแงอะไรเงี้ยเราก็หนีได้เราเป็นน้าเราหนีได้
อ่า
แต่เห็นพ่อแม่เขาอะไรเงี้ยมันต้องอยู่ตลอดมันก็เป็นหน้าที่ที่ไม่ง่ายนะยิ่งใหญ่มากต้องเสียสละอะไรมากมายอย่าง
อ่า
แต่หมูปิ่นก็ติดพี่
เงี้ยครับ
ติดพี่ป้องเออเหมือน
ก็คือเลี้ยงหลานดีน่ะ
ไม่หรอกมันก็ตอนลงเราก็เลือกแต่ตอนดีๆ
เอานางงอแงด้วยเหรอ
<laughs> มีแหมเด็กมันก็ต้องมีงอแงอยู่แล้วครับปกตินะฮะก็ปกติงอแงงอแงบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติซึ่งเราดูอย่างดูพี่สาวเราเลี้ยงกับแฟนเขาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันต้อง เขาเรียกอุทิศตนสูงมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องชัวร์ๆก่อนหรือไม่ก็ นั่นแหละ